เรามาฟังตอนที่5กันจ้ะ พญานาคจะมีสมบัติที่ล้ำค่าอยู่สิ่งหนึ่งคือดวงแก้ว เพราะเป็นสิ่งที่บันดาลให้เกิดทรัพย์อย่างอื่นเช่นข้าวปลาอาหารต่างๆเป็นต้น เช่นเดียวกับแก้วมณีของพระเจ้าจักรพรรดิที่เปล่งแสงสว่างได้ ดึงดูดทรัพย์สมบัติอย่างอื่นได้ เช่นดึงดูดแก้วไพฑูรย์แก้วทับทิมเงินทองของมีค่าเป็นต้นได้ ดังนั้น ดวงแก้วมณี จึงเป็นที่รักและหวงแหนของพญานาคยิ่งนัก ถ้าอยากให้มิตรภาพยืนยาว อย่าขอดวงแก้วประจำตัวของพญานาค เป็นอันขาด เพราะถ้าหากไปขอดวงแก้วมณีซึ่งเป็นที่รักของหวง ของพญานาค มิตรภาพที่ยืนยาวก็จะพลันขาดสะบั้นลง ดังเช่นเรื่องราวมิตรภาพของพระดาบส กับมณีกันทนาคราช สมัยหนึ่ง พระโพธิสัตว์ของเรา บังเกิดในตระกูลพราหมณ์ที่มีทรัพย์สมบัติมาก ในวัยที่พระโพธิสัตว์ โตพอที่จะวิ่งเล่นได้ มารดาก็ให้กำเนิดบุตรชายที่มีบุญมากอีกคนหนึ่งคือมีน้องชายนะ เมื่อพระโพธิสัตว์และน้องชาย เติบโตเป็นหนุ่มแล้ว มารดาบิดาก็ละจากโลก เหลือแต่ทรัพย์สมบัติทิ้งไว้ให้พระโพธิสัตว์และน้องชาย สองคนพี่น้องก็เกิดความสลดสังเวชใจ ในการจากไปของท่านทั้งสองเป็นอย่างยิ่ง ไม่ใช่ดีใจว่าท่านจากไปแล้วจะได้ครองทรัพย์นะ ทั้งสองจึงได้นำทรัพย์ทั้งหมดออกแจกให้เป็นมหาทาน แก่สมณพราหมณ์คนกำพร้าและคนเดินทางเป็นต้น มีทรัพย์เอาไว้สร้างบารมีเห็นไหมจ๊ะ แล้วดูไปดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง คือ ได้ออกบวชเป็นฤาษีทั้งสอง มุ่งหน้าสู่ป่าใหญ่เพื่อบำเพ็ญพรตต่อไป แสดงว่าเพศนักบวชเป็นเพศของผู้มีบุญ ที่ผู้มีบุญพึงแสวงหาตลอด เป็นชีวิตที่ถูกต้อง ของการเกิดมาเป็นมนุษย์ โดยฤาษีผู้พี่ชายสร้างบรรณศาลาอยู่ริมฝั่งแม่น้ำคงคาทางตอนเหนือ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่ริมฝั่งแม่น้ำคงคา ส่วนฤาษีน้องชายสร้างบรรณศาลาอยู่ทางตอนใต้ ริมฝั่งแม่น้ำคงคาพี่อยู่ทางเหนือน้ำ น้องชายอยู่ใต้น้ำ อยู่ทางด้านใต้ของ ริมฝั่ง แม่น้ำคงคา อยู่มาวันหนึ่ง พญานาค นามว่ามณีกัตถะ ออกจากนาคพิภพ จำแลงกายมาเป็นมานพหนุ่ม เดินเที่ยวเล่นไปบนริมฝั่งของแม่น้ำคงคา เดินเล่นเพลินๆไปถึงอาสรมของดาบสผู้น้อง จึงเข้าไปไหว้ แล้วก็นั่งพูดคุยสนทนากับดาบสนั้น ต่างก็พูดคุยกันด้วยถ้อยคำอันเป็นที่รัก จนเกิดความสนิทสนมคุ้นเคยกัน ถ้อยคำอันเป็นที่รักเนี่ย คือถ้อยคำที่เกิดประโยชน์ ถ้อยคำแนะนำที่ฟังแล้ว เรารู้ว่าเราเกิดมาทำไม อะไรคือเป้าหมายของชีวิต และเราจะไปสู่เป้าหมายของชีวิตนั้นได้อย่างไร นี่คือถ้อยคำที่เขาคุยกัน ตัวอยู่พบพญานาคไม่เคยได้ยินเนี่ย มาถึงพระดาบสน้องชาย ผู้น้องก็สอน ว่าที่เกิดมานี่ทำพระนิพพานให้แจ้งนะแสวงบุญสร้างบารมี ไอ้นี่คือวัตถุประสงค์ของชีวิต วิธีการก็ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา ทำศีลสมาธิปัญญาให้เกิดขึ้น เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้มันยิ่งขึ้นไปเรียกว่าอธิศีลอธิจิตอธิปัญญา แล้วก็ให้ยิ่งขึ้นไปเป็นปฐมมรรคมรรคจิตมรรคปัญญา แล้วก็เลื่อนชั้นเป็นโคตภูเป็นพระโสดาปฏิกิตาคาพระนาคาพระอรหันต์ ในทำนองนี้พูดไปและสุดท้ายก็ไปพระนิพพาน นาคฟังก็ alert สิไม่มีใครมาพูดอย่างนี้เลย แล้วพระดาบสก็จะบอกว่าวิธีการอย่างนี้ใครทำแทนไม่ได้ เธอน่ะมีบาปอยู่ในตัวมีอกุศลอยู่ในตัว เธอต้องไถ่ด้วยตัวของเธอเองใครไปไถ่แทนเธอนั้นมันไม่ได้ทำเอง อย่างอื่นน่ะทำแทนกันได้ไปกินก๋วยเตี๋ยวแทนกันได้โอเลี้ยงได้ แต่ว่าบาปอกุศลที่อยู่ในใจของเราเราต้องทำเอง จะบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ขึ้นอยู่กับตัวเราเองเป็นผู้กระทำฟังก็ปลื้มมาสิ แล้วก็พูดเรื่องกฎแห่งกรรม เราอยู่ในสังสารวัฏ เราจะหนีการกระทำไม่พ้นทางกายวาจาใจ เธอก็ต้องทำกายวาจาใจให้มันบริสุทธิ์ ละจากโลกนี้แล้วจะได้ไปสู่เทวโลก มีทิพยสมบัติที่สวยสดงดงามมี กายเป็นทิพย์มีเครื่องประดับเป็นทิพย์อาหารเป็นทิพย์ มีวิมานเป็นทิพย์บริวารเป็นทิพย์มีเทวรถมีสวนมีสระ มีถนนแก้วทองอะไรต่างๆต่างก็พูดอย่างนี้แหละเป็นถ้อยคำคล้ายๆอย่างนี้ เป็นถ้อยคำมันเป็นที่รักจึงเกิดความสนิทสนมคุ้นเคยกัน โอ้จนทำพญานาคไม่อาจจะลืมเลือนเหินห่างจากพระดาบสได้ ก็มันมาแวะ มาหาดาบสผู้น้อง นั่งสนทนาปราศัยด้วยความเสน่หาเนืองๆเพราะฟังแล้วธรรมภาษิตของท่านไพเราะเบื้องต้นท่ามกลางเบื้องปลาย เป็นอรรถเป็นธรรมมาตลอดฟังแล้วก็เพลิดเพลินเจริญใจ อยากฟัง แล้วก็ด้วยความรักที่สุด มีอยู่วันหนึ่งทนไม่ไหว จึงกลายร่างเป็นพญานาค เอาขนดหางตวัดรัดรอบพระดาบส แล้วก็แผ่พังพานมนศีรษะ จนกระทั่งความเสน่หาคลี่คลายลง จึงจากไป เจออย่างนี้บ่อยก็คิดถึง พระดาบสพี่ชาย โอ้ยน้องทำไมจึงสู้ผอมอย่างนี้ ก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ทราบ หลวงพี่ฟังเถอะหลวงน้องแย่เลย รัดทุกวันเลย เอางี้น้องไม่ต้องกลัว พี่รู้วิธี นี่นะ น้องสังเกต พญานาคเวลามาหาน้องเนี่ย ประดับเครื่องประดับอะไร ดูดวงปัญญาของ พระพี่ชายดาบสพี่ชาย อ๋อ มีแก้วมณีดวงสวยมากเลยอยู่ตรงนี้ แขวนคอมาเลย นั่นแหละนั่นแหละน้อง เป็นของรักของเขา เอางี้นะ ดูจังหวะให้ดีทีเดียว พอพญานาคมาไหว้ ยังไม่ทันจะนั่งเลยนะ คือพนมมือพยังไม่ทันนั่งน้องอาทันทีเลยนะ ขอเลย ขอแก้วมณีดวงนั้น ขอก่อนนะ พอจะนั่งก็ อ๋อวันนี้ โอ้ยแก้วสวยจังขอเถอะ น้องไปลองทำดู ผลคือ นาค ลาก่อนละพระดาบส ไม่ได้ของนี่มันของรักของหวง เนี่ยกับผมที่มีอาหารมีอะไรความสุขทุกอย่างก็เพราะดวงแก้วมณีดวงนี้ ให้ไปไม่ได้หรอกมันควักเอาหัวใจไปเลย อย่าเลยวันนี้กราบก่อนละ วันนี้ไม่ได้อยู่ไม่ได้ อ่ะ มีกำลังใจพระดาบสน้องชายมีกำลังใจอ๋อ ได้หลักวิชาแล้วถูกหลักวิชา จริงอย่างที่พระดาบสพี่ชายบอกเลยกลับเลย กลับไปก็บำเพ็ญสมณธรรมได้สะดวกขึ้น เต้นนาคเลยสิ วันต่อมาคิดถึงพระดาบสขึ้นมาใหม่แปลงร่าง ยังไม่ทันได้กราบเลย แค่โผล่ประตูเข้ามาเนี่ย พระดาบสบอกอ๋อวันนี้อย่ามาให้เหรอ โอ้วันนี้ทำไมท่าน alert มาแต่เช้าเลย หมายความว่าตกลงใจว่าจะเอาดวงแก้วนี้มาให้ใช่ไหม อ่ะ เปล่าไม่ใช่ไม่เกี่ยวกัน กลับเลยแค่มาถึงประตู ท่านมีกำลังใจแล้วตอนนี้ ไม่ต้องนั่งในกุฏิ เราไปยืนคอยเลยที่ริมฝั่งแม่น้ำคงคา โผล่มาเมื่อไหร่แล้วก็ ลุยกันก่อนเลย นาคไปได้ไม่กี่วันคิดถึง ไม่เคยได้ยินใครพูดอย่างนี้เลย โผล่ขึ้นมาจากน้ำเลยพระดาบส ยืนริมฝั่งแล้ว อ๋อวันนี้ตัดสินใจให้แล้วใช่ไหมนี่เรามารับถึงริมฝั่งเลย ผลก็คือ เราให้ท่านไม่ได้หรอก แก้วมณีดวงนี้เนี่ย ถ้าเราให้ท่านไปแล้วเนี่ย ข้าวน้ำที่สมบูรณ์หรือสิ่งที่เราต้องการมันก็หมดไปเนี่ย ทำไม่ได้หรอก ท่านรู้ไหม ท่านพระดาบส การที่ท่านขอดวงแก้วจากข้าพเจ้าเนี่ย เหมือนถูกชายหนุ่มยืนถือดาบขู่จะตัดคอ คือหวาดเสียวขนาดนั้นเลย แต่พอท่านยิ่งขอหนักขึ้นข้าพเจ้า ต่อจากนี้ไปเนี่ย ไม่มาอาสมของท่านอีก เรา รักกันไม่ได้ในชาตินี้เอาแค่นี้กัน ว่าแล้วก็ดำน้ำ กลับไปเลยจ้า พญานาคนั้นมีประวัติที่ผูกพันใกล้ชิดพระพุทธศาสนามายาวนาน และพญานาคส่วนใหญ่ล้วนมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา มีทั้งมิจฉาทิฏฐิมีทั้งสัมมาทิฏฐิเหมือนมนุษย์อย่างนี้แหละ อย่างเช่นพญานาคที่มีนามว่ากาลนาคราช การนาคราช การที่แปลว่าสีดำ ที่มีอายุยืนยาวถึง4พุทธันดรซึ่งอยู่อาศัยในภพนาคราชใต้ท้องแม่น้ำเนรัญชลา ในวันที่พระโพธิสัตว์ของเราจะตรัสรู้นั้น พระองค์จะทรงจับถาดทองอธิษฐานว่า ถ้าเรา จะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันนี้ ถาดของเราใบนี้ จงลอยทวนกระแสน้ำไป ถ้าจะไม่ได้เป็นก็จงลอยไปตามกระแสน้ำเถิด คือฝืนทวนกระแสไปเลย นี่เราจะเห็นได้ว่าเรื่องการทวนกระแสนี่เป็นเรื่องปกติของพระบรมโพธิสัตว์ ครั้นทรงอธิษฐานแล้วก็ทรงลอยถาดทองนั้นไป ถาดนั้น ลอยแต่กระแสน้ำ ไปจนถึงกลางแม่น้ำเลย ไปด้วยอานุภาพแห่งบุญ บารมีเต็มเปี่ยม ครั้นถึงกลางแม่น้ำนั่นไปถึงตรงนั้นเลย ก็ได้ลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไปอีก80 ศอก4 ศอกเป็น1 วา20 วา วา1 2 เมตรก็40 เมตรประมาณนี้ ลอยทวนขึ้นไป แล้วก็จมลงไป ถึงภพของกาลนาคราช กระทบกับถาดทองของพระพุทธเจ้าทั้งสามพระองค์ ก็เสียงดังกริก แล้วก็รองอยู่ใต้ถาดสามใบนั้น เพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆ คือปลายแทนที่จะซ้อนอยู่ข้างบนก็ รองรับอยู่ข้างล่าง นี่พระอรรถกถาจารย์ท่านว่านะ กาลนาคราชได้ยินเสียงนั้นแล้วก็กล่าวว่า เมื่อวานนี้พระเจ้าทรงมาเกิดแล้วองค์หนึ่ง วันนี้ทรงมาเกิดอีกองค์หนึ่ง แล้วก็ลุกขึ้นยืนกล่าวสดุดีพระพุทธเจ้า มีพุทธวัตรอีกตอนหนึ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ทรงประทับนั่งเสวยวิมุตติสุขณภายใต้ต้นจิก ในกาลครั้งนั้น มหาเมฆได้เกิดขึ้น ในสมัยที่ไม่ใช่ฤดูกาล ปกติจะเกิดในฤดูฝนเนี่ย ซึ่งเป็นมหาเมฆที่เกิดพร้อมกัน ทั้งสากลจักรวาล คือมหาเมฆ คลุมหมดเลยเรานึกถึงภาพเขาพระสุเมรุอยู่ตรงกลาง และมีทวีปทั้งสี่ เหนือใต้ออกตก มหาเมฆเกิดขึ้นคลุม ทวีปทั้งสี่ ต่อเนื่องกันไปเลย เมฆฝนอย่างนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นง่ายนานๆเกิดที ขณะนั้นพญานาคชื่อมุจรินซึ่งสถิตอยู่ในภพพญานาค ใต้สระมุจริน ก็ได้ดำริว่า เมื่อพระบรมศาสดาเสด็จมาใกล้ภพของเรา มหาเมฆนี้เกิดขึ้น พระองค์ควรจะได้อาคารบังฝน เพื่อจะได้ไม่โดนฝน เราจะเนรมิตปราสาทแก้วเจ็ดประการก็ได้ แต่ถ้าหากเราทำอย่างนั้นน่ะ แล้วเราจะได้บุญมาจากไหน ไอ้แค่เนรมิตพ่วง ปราสาทแก้วเจ็ดประการเกิด เราจะไปได้บุญอย่างไร เราจะทำการบูชาด้วยกายแด่พระทศพล พระทศพลก็แทนความหมายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือผู้ที่มีกำลังบารมี10ประการ ทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขา จึงขยายร่างของตน เป็นพญางูตัวใหญ่ และยาวขึ้นกว่าเดิม เอากายตนขดล้อมพระบรมศาสดาไว้7 ชั้น แผ่พังพานกั้นไว้เบื้องบน ภายในขนดเป็นห้องใหญ่เท่าโลหะปราสาท อันนี้บวกอะไรหลายอย่างลงไปนะไม่ใช่อรรถกถาจารย์อย่างเดียว คลุมต้น จิก ให้ตัวไปนั่งประทับ อยู่ตรงนั้น พญานาคมีดำริว่า พระบรมศาสดาจะประทับสบายได้ทุกอิริยาบถ จึงขดล้อมสถานที่กว้างขวางเอาไว้ รอบเลยแล้วไปแผ่ข้างบน เพดานมีพวงของหอมพวงดอกไม้ห้อยประดับวิจิตรงดงามด้วยดาวทองในเบื้องบนก็เป็นเรื่องการเนรมิตเป็นอจินไตย จุดประทีปน้ำมันหอมไว้สี่มุมนี่ พระอรรถกถาจารย์นั้นว่านะคือเนรมิตนั่นแหละ ตั้งกล่องจันหอมเปิดไว้ทั้งสี่ทิศ พญานาคได้ทำอย่างนี้ด้วยความตั้งใจว่า ความหนาวอย่าได้เบียดเบียนพระผู้มีพระภาคเจ้า ความร้อนก็อย่าได้เบียดเบียน คือเหมือนติดแอร์แหละให้อากาศสบายพระองค์จะได้ เข้านิโรธได้สะดวก ตามความคิดของพญานาคนะจริงท่านสะดวกอยู่แล้วนะ เพราะอยากได้บุญ คิดแบบผู้ที่อยากได้บุญมันคิดอย่างนะจะคิดอย่างเนี้ย คือจะขวนขวายหาบุญเนี่ย นี่บุญของเรานี่ ขอสัมผัสอันจะเกิดจากเหลือบยุงหรือไรอย่าได้เบียดเบียนพระผู้มีพระภาคเจ้าเลย แม้ฝนจะตกพรำตลอด7 วัน ก็อย่าได้มีความหนาวบังเกิดขึ้นเลย แม้บางขณะเมฆฝนจะขาดหายไปเป็นระยะระยะ ความร้อนจะเกิดขึ้น ความร้อนนั้นก็อย่าได้เบียดเบียนพระองค์เลยนี่คือความตั้งใจของพญานาค พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทับนั่ง ภายในขนด มุจลินนาคราชนั้นตลอด1 สัปดาห์ ซึ่งเป็นสัปดาห์ที่6หลังจากตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เมื่อล่วงไปได้7 วันฝนหยุดตกแล้ว อากาศปลอดโปร่งพญานาคจึงค่อยๆคลายฤทธิ์คลายขนดออกจากพระผู้มีพระภาคเจ้า ย่อตัวลงมาละ แล้วก็กลายมาเป็นมานพน้อย ยืนประคองอัญชลีนมัสการอยู่ตรงเบื้องพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยความเลื่อมใส ด้วยความเคารพศรัทธา ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเปล่งอุทาน คือพูด เพื่อให้พญานาคทราบถึงการประทับอยู่อย่างสุขสบายตลอด7 วันนั้น ทำให้พญานาคเกิดปิติในบุญ นี่เป็นปกติของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงธรรม พูดให้ปลื้มใจว่าการที่ เราได้ นั่งเจริญสมาธิภาวนาอย่างสุขสบายตลอด7 วันนั้นน่ะ ฝนก็ไม่ถูก แดดก็ไม่ถูก อากาศก็ดีได้กลิ่นหอมๆอะไรต่างๆเหล่านั้นน่ะเพราะเธอนี่แหละ ได้มาบดบังสิ่งไม่ดีเอาไว้ทำให้เรามีความสุข และท่านก็พูดถึงอานิสงส์ ท่านก็พูดถึงว่าความสงัดเป็นความสุข ของบุคคลผู้สันโดษ คือผู้ที่ แสวงหาความพอดี รักความพอดี กินอยู่แต่พอดีเรียกว่าสันโดษ ความสงัดเป็นความสุขของบุคคลผู้สันโดษผู้มีอัธยาศัยงี้จะชอบความสงัด มีธรรมปรากฏแล้วเห็นอยู่ เห็นเป็นดวงใสเห็นองค์พระใสๆปรากฏและเห็น ถ้าหากหลับตาแล้วไม่ปรากฏก็แปลว่าไม่เห็น ถ้าธรรมปรากฏแล้วเห็นอยู่ก็แปลหลับตาแล้วไม่มืด เห็นเป็นดวงใส ความไม่พยาบาทคือความไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายเป็นสุขในโลกคืออย่าไปผูกโกรธแล้วไปผูกพยาบาทใครเนี่ย เพราะคนผูกพยาบาทนั้นน่ะ มันทุกข์นะ มันเผารนจิตใจด้วยความร้อนด้วยความผูกโกรธความโกรธมันเป็นกระแส พลังแห่งความร้อนที่มันเผารนใจและขยายไปสู่ระบบประสาทกล้ามเนื้อ มันก็ไม่มีความสุขหรือความคิดที่จะเบียดเบียนสัตว์ เพื่อนมนุษย์ก็ไม่มีความสุข เบียดก็แปลว่าทำให้เขาตก เบียนก็แปลว่าทำให้ตาย ให้เขาตกจากเก้าอี้จากตำแหน่งจากในฐานะ แห่งความสุข หรือฐานะที่ดีๆหล่นตุ๊บลงไปอย่างนั้นเขาเรียกว่าเบียด ถ้าเบียนก็ ปลดปล่อยวิญญาณ ถ้าอย่างนี้ไม่มีสุขแต่ถ้าไม่เบียดเบียนแล้วเป็นสุขในโลก ความไม่กำหนัดคือความล่วงพ้นกามทั้งหลายเสียได้ เป็นสุขในโลกคงแสดงธรรมให้เห็น การกำจัดความยึดถือได้เป็นสุขอย่างยิ่ง คือไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรเลยไม่ติดอะไรเลยในโลกนี้ในคนในสัตว์ในสิ่งของ ใจไม่ผูกพันไม่ติดอะไรเลยกิ้งเกลี้ยง มันก็จะหยุดจะนิ่งอยู่ภายใน ถ้าใจไม่ติดอะไรที่เป็นสิ่งไร้สาระมันจะกลับไปสู่ที่ตั้งดั้งเดิมอยู่ภายใน แล้วก็จะไปดึงดูดธรรมที่มีอยู่แล้วในตัวขึ้นมาปรากฏให้เห็นชัด เห็นสว่างไสวภายในเลย เป็นสุขอย่างยิ่ง เพราะทำตรงนั้นมาพร้อมกับความสุข มุจลินนาคราชได้ฟังพุทธอุทาน ยืนยันถึงการประทับอยู่อย่างมีความสุขสบาย ก็เกิดปิติในบุญ คือพระองค์ท่านพูดถึง สิ่งที่พระองค์เป็น ว่ามีสุขอย่างนี้อย่างนี้เพราะอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นี้กับ สิ่งที่เธอ พญามุจลินได้ทำให้เรามีความสุขเพราะนั้นสุขนี้เนี่ยก็จะเป็นของเธอนั่นแหละ มันเป็นทางมาแห่งบุญ ก็ทำให้ มีปิติ ในบุญ เบิกบานได้กราบถวายบังคมลาแล้วกลับสู่ภพของตนเลยบุญติดศูนย์กลางกายไปแล้ว คล้ายๆเอาใจของตัวไปจรดกับแหล่งแห่งบุญของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหมือนชาร์จแบตเตอรี่ปุ๊บเข้าไปสู่ในกลางกายของพญามุจลินเบิกบานกลับภพได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องคิดอย่างนี้ ถึงจะถูกหลักวิชาถ้าเราเป็นนักสร้างบารมี ให้ทำใจให้ปิติเบิกบาน ใช้กำลังกายกำลังใจกำลังความคิดสติปัญญาสิ่งที่เรามีอยู่เอามาใช้เพื่อให้บรรลุ เป้าหมายที่เราได้ตั้งใจเอาไว้นะจ๊ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวของพญานาคตอนอรรถกถาจารย์ ตอนที่5จ้า